ค่ะ โคกหนองนาโมเดล สวนแสนสุข ให้นายแม่เดินตรวจนะคะนายแม่เดินตรวจจ้า เสร็จปุ๊บไปเรียกแม่มาเลย เรียกคุณยายมาเลยนะจ๊ะเนี่ย mini heart big heart คือหัวใจใหญ่มาก <laughs> หัวใจพองโตเลยยาย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น มีสามแอ่งเอ้ยมีสามอันส่วนนะ เป็นสระหนึ่งนะคะสระลูกที่หนึ่งทางโน้น ลูกที่สองเป็นรูป smiling นะคะ แล้วก็มี mini heart not mini heart big heart แล้วก็ เป็นรูปอะไรอีกอันหนึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ดูให้ เป็นพลือยาย เป็นพลือเลยใช่ไหม นี่คือรูปหัวใจที่เรา มองยังไงก็เป็นรูปหัวใจ ใครมองเป็นยังไงก็ช่าง อ้อคลอง mini heart คลอง big heart not mini heart อันนั้นไม่มีน้ำ ด้านนี้มีน้ำสูบทิ้ง คุณยายชมโคกหนองนาโมเดลสวนแสนสุขสวนแสนสุข ต้องให้ท่านประธานใหญ่นะคะ มา เดินชมก่อน <laughs> ต้องให้ท่านประธานใหญ่เนี่ยไปตามท่านประธานใหญ่มานะครับ เนี่ยยังไม่ได้ทำรั้วเลยรั้วมันไม่โอเคยายมันหัก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ยายรูปทรงนี้มันเป็นอะไรยายมองเป็นรูปอะไร
โนง
โนง โนงรู้แล้วว่ามันเป็นโนงแต่มันเป็นรูปอะไร
ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมโนงเนี่ย
โนง <laughs> รูปโนงอ่ะ รูปโนงอันนี้เป็นรูปหัวใจถ้ามองตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมันก็หัวใจอยู่นะวิววิว เสร็จแล้วครับเนื้อที่1 ไร่ จิบจิบจับจับ
เดิมยัดก็มันทม
ตอนแรกยายว่ามันเหมือนจะไม่เละไม่ใหญ่เนาะพอขุดเสร็จมันใหญ่ไหมยาย ทมมะ
มันขยายกับเอียทม
โอ้มันก็เลยทมมากเลยมันใหญ่เลยไร่หนึ่งแบบ อลังการถ้า3 ไร่มันจะขนาดไหนยายถ้า3 ไร่มันไม่ใช่แบบ โอ้โห เนาะ
สามไร่ก็จากนู้น
นู่นจากนู่น
จากบุกโก้มานี่
ตายเลยถ้า3 ไร่นี่สุดยอดเลยเนี่ยถ้า3 ไร่นี่โอ้โหฉ่ำใหญ่
ของยายองค์มัน4 ไร่
ถ้า3 ไร่นี่โหอลังการงานสร้างแค่ไหนเดี๋ยวไปดูมุมสูงดิ ไปดูทางนี้ดิ ดูมุม
ไม่เอาดินออกให้หมด
หนูว่าจะขุดลงไปเอาดินว่าจะให้หนูเอาลงดินใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย เอาดินออกมันดินมันร่วงไป สระลูกที่หนึ่งแล้วลูกที่สองอันนี้มันเป็นรูปอะไรรูปถั่วดิ รูปสี่เหลี่ยม กลม
รูปสี่เหลี่ยมเรนโนง
ๆโนง อันนี้คือสระโนง
น้อง
<laughs> หนองน้ำโคกหนองนาไง
เขาเรียกน้อง
หนองโคกหนองนาโมเดล ยายเปิดงานนะครับเดี๋ยวเดินเรียบเดี๋ยวหนูมาทำใหม่ยายมันต้องมีอะไรต้องทำอีกเยอะ เดี๋ยวต้อง จัดการ เจ๋ง
เพื่อนจนเธอรู้
อัสราซามีเปิ้นปรำยังไม่ทำไม่เสร็จ อัสรามีเปิ้นปรำก็ยังมันรุย
ยังไม่มีอะไรดำเลย
มาโคกหนองนาอีกครับ
ครับ
สลับเฮ้ยใครสลับหนูเหรอ เออหนูเป็นคนสลับแน่ๆเลย สลับเฮ้ย เออหัวไอ้สง นี่อย่างงามครับ สวยงามเสร็จประทับ ไอ้2,500ไอ้สระโครงการ งบประมาณสมทบก็ยังทำไม่เสร็จนะคะยังปลูกอะไรไม่เสร็จ ตอนนี้ก็มาโคกหนอง
เลยว่างเปล่า
ว่างเปล่าตอนนี้ก็มาโคกหนองนาอีก
เปล่า
ชีวิต <laughs> ยายบอกว่าชีวิตสลับแน่สลับนะเฮ้ย มันสลับเต ไม่สลับหรอก ยายร้น ผู้ตรวจการนะครับ ไอ้ท่อนี้มันก็ว่างเปล่าเลยงั้นนะที่ใส่ไป
เปล่า
แต่น้ำมาก็ให้มันเซาะไปนู่น
มันก็ไปนู่นเลย
เออมันก็ไปของมันเองมันก็ได้อยู่เด้ยาย เสร็จแล้วครับเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก อย่างสวย ไปถ่ายย้อนแสงเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายมุมหนึ่งเด้อ